ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະบายดีบรรยากาศยามค่ายแลงอยู่ที่ตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์จะนำพาทุกคนเนาะไปเที่ยวตลาดถนนคนเดิน ตลาดที่ขายของกินที่หลายที่สุดในนครหลวงเวียงจันทน์ในยามค่ายแลงแบบนี้ และเชื่อว่าหลายๆคนเนาะที่เดินทางมาท่องเที่ยวอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าผู้คนเนาะที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์นี่ต้องเคยมาตลาดแห่งนี้เนาะหรือว่าท่านใดเนาะที่ยังบ่ทันได้เคยมา เดี๋ยวจะนำพาทุกคนไปเบิ่งและอาจจะเป็นการแนะนำเนาะแล้วก็จะเป็นไกด์ไลน์ให้ทุกท่านเวลาได้มาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์แล้ว อาจจะบ่ฮู้เนาะว่าจะเดินไปเที่ยวไสแด่นอกจากจะไปเที่ยวอ่าวัด ถ้าอ่าไปเบิ่งเที่ยววัดต่างๆเนาะไปเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอย่างสีวัดวาอารามในนครหลวงเวียงจันทน์ของเราแล้ว แต่ละว่ากลางคืนเด้เฮาสิไปเที่ยวไสเนาะไปเบิ่งอ่าจุดใดที่น่าสนใจเนาะเดี๋ยวจะนำพาทุกคนไปเบิ่งแล้ว สถานที่ดังกล่าวนี้เนาะเพิ่นเอิ้นว่าตลาดเนาะตลาดถนนคนย่างที่ขายของกินสุก หรือว่าขายประเภทปิ้งจีนี่ค่อนข้างว่าจะหลายพอสมควรและยาวไปเลยเนาะและก็ติดอยู่กับแคมป์ของและอีกอย่างหนึ่งก็ติดกับตลาดนัดกลางคืนนั่นเองเนาะนี่อยู่คนละฟากเลยเนาะฝั่งทางด้านนี้ก็จะแม่นตลาดเต้นแดงเนาะที่หลายๆคนจะบักเอิ้นกัน และฟากทางกำนี้ก็จะแม่นเป็นตลาดถนนคนย่างนั่นเองเนาะอ่ะไปอาจจะย่างข้ามทางไปเนาะนี่ย่างข้ามทางม้าลายแบบนี้ไปเลยเนาะโอ้เนาะทุกคนนี่นะจะเข้าไปภายด้านในดีกว่าเนาะไปเบิ่งเอามีแขกต่างประเทศอ่าเข้ามาภายด้านในบรรยากาศก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเอาเข้ามาแล้วเขาก็จะเห็นเอาคนหลายอีหลีเนาะไปมาเบิ่งว่ามีหยังเป็นตากินแหน่แล้วก็เริ่มต้นด้วยที่เราเห็นกันปิ้งปลาหมึกเนาะปลาหมึกย่างเนาะใหญ่ๆโตใหญ่ๆอวบๆแบบนี้เลยก็มีหอยแครงมีหอยนา มีอาหารที่เป็นล่ออยู่เนาะเพราะว่าถนนเส้นนี้ยามมื้อสวยก็จะเป็นถนนคนเที่ยวธรรมดาเนี่ยแต่ว่าตกค่ายแลงมาแล้วคนก็จะปิดถนนเส้นนี้กลายเป็นห้างที่ขายของกินแบบนี้เนาะเป็นถนนคนย่างเนาะทุกคนการตกแต่งภายด้านเทิงอาจจะจะนำเป็นลักษณะประเภทเป็นมาใบพัดเนาะใบพัดเป็นสีมาใส่แล้วเวลาลมพัดมันก็จะปินปินปินไปเนาะ
那边好吃。哦，我要问问名。
คนหลายเหลือเกินหลายหลายเนาะส่วนหลายแล้วเขาเห็นเนาะก็คือจะเป็นประมาณนี้ เป็นปลาหมึก มีโดนัท ปลาหมึกเนาะปลาหมึก แล้วก็เสียบหนึ่ง ห้าพันเนาะถ้าว่าเป็นโตก็โตหนึ่งสามสิบพัน มีอาหารหลายของกินหลากหลายเลยเนาะ นี่ถ้าว่ามาเนาะถ้าว่าท่านใดได้มาเที่ยวบ้านเราแล้วบ่ฮู้ว่าสิไปหาอิหยังกินเนาะมานี่เลยเนาะเพิ่นก็ยังมีเป็นโต๊ะ มานั่งทางด้านหลังนี่เนาะทางด้านหน้าก็จะเป็นร้านทางด้านหลังก็จะเป็นโต๊ะให้เรานั่งกินอาหารรับประทานอาหารแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นร้านปิ้งจีนเนาะ อ่าปิ้งจีน จะพาทุกคนเนาะค่อยๆย่างเลาะไปเบิ่งเท่านั้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าวัดจันทน์เนาะนี่ประประตูโขงวัดจันทน์เนาะ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นโรงแรม คน หลายเลย อันนี้หากะย่างเข้ามาได้หน่อยหนึ่งเนาะ มันจะยาวออกไปจนฮอดพู้น ถนนคนอ่าอยู่อันสีหอมพู้นเนาะทุกคน ไก่ย่างก็ไก่ปิ้งเนาะไก่หมุน มีมีไก่ปิ้งไก่ย่าง นี่นี่นี่อันนี้โซนที่แบบว่ามีมีคนหลายมาจุ่มกันที่สุดเนาะ ก็คือจุดที่แบบว่าเขาเจ้าแต่งเกิบ นี่ทุกคนก็คือแบบจะมีเกิบให้ แล้วก็จะมีเป็นประเภท ลูกลิ้นต่างๆเนาะให้ให้ให้เราประดับอ่าเอ้เกิบเอง แบบนี้ ถือว่าหลายอย่างเปลี่ยนไปหลายเติบเนาะทุกคนเปลี่ยนไปจากแต่เก่าหลายจุดนี้แต่ตอนนั้นข้อยมาหั้นแหละแม่นเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ เปิดเทื่อเนาะทางด้านนี้ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเปิดแล้ว เพราะแต่ก่อนหั้นตอนที่เปิดตลาดนี้ใหม่ๆประมาณจักสองเดือนหรือว่าสามเดือนขึ้นหลังเนาะก็มีแต่ร้านขายเครื่องตามทางนี่แต่ว่าร้านอ่าร้านอาหารร้านอาหารหรือว่าโรงแรมแถวนี้ก็ยังบ่ทันได้เปิดเทื่อเนาะ บรรยากาศ คักๆเนาะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารคือกัน เป็นบรรยากาศแบบชิลๆนั่งสบายๆ เป็นบาร์เนาะเป็นสไตล์แบบร้านอาหารเป็นบาร์ เหมาะแก่การเรามานั่งลมกันจั่งซี้นั่งพักผ่อนเสียงอาจจะแหบแหน่หน่อยหนึ่งเด้อทุกคนเพราะว่าอ่า อักเสบดัง ก็เจ็บคอไปนำแหน่ อ่านี่ โรงแรมเนาะตัวนี้ หรือว่าไผสิมาพักอยู่ใจกลางเมืองก็ได้เนาะ ไปย่างไปเบิ่งเรื่อยๆทุกคนนี่เปิดแล้วมาตอนนั้นก็ยังบ่ได้เปิดเนาะร้านอาหารนี่ อาหารนาซิมใต้บ้าน เปิดแล้วนะทุกคนเนาะบรรยากาศบรรยากาศทุกอย่างก็รู้สึกว่าโอเคละ หลายๆอย่าง ที่การเปลี่ยนแปลงไปก็เพิ่มตลาดจุดนี้ขึ้นมาเพราะว่าแต่เก่าจะบ่บ่เห็นเนาะบ่เห็นเป็นที่จะขายเครื่องตามสายทางแบบนี้อันนี้เพื่อหากก็เริ่มมามีใหม่เริ่มเอาเข้ามาใหม่ต่างจากเก่าหลายไปวันนี้จะพาทุกคนย่างออกไปพุ่นได้วันนี้เนาะย่างออกไปในส่วนของตลาดสีหอมบัดนี้เนาะต่อย่างจากนี้ไปอันนี้สุดแล้วเนาะตลาดขนย่างอยู่ส่วนของด้านแคมของเนาะก็สุดอยู่ว่านี่เขาย่างกับประมาณสิบนาทีก็จะฮอดแล้วแต่ว่าบัดนี้ก็สิคือสิย่างต่อจากนี้ไปเลยเนาะข้ามอ่าสี่แยกนี้ไปจังหน่อยก็แม่นฮอดแล้วเนาะอยู่สีหอมส่วนนั้นอาหารจะหลายกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งเนาะแต่อยู่นี่ก็เป็นครึ่งหนึ่งแต่อยู่พุ่นจะหลายกว่าอันนี้ก็แม่นได้ย่างข้ามทางเมื่อกี้นี้มาแล้วเนาะข้ามทางจากทางด้านหลังของวัดมีไซมาละก็จะพาทุกคนย่างลงไปโซนของตลาดหรือว่าจุดที่มีผู้คนหลายแล้วก็เป็นจุดที่มีร้านอาหารหลายกว่าโซนที่เห็นเมื่อกี้นี่เนาะก็คือจะเอิ้นว่าสีหอมเซ็นเตอร์พอยต์เนาะบางคนก็จะแต่ว่าแท้ชื่อแท้จริงก็แม่นสีหอมเซ็นเตอร์พอยต์เนี่ยทุกคนเนาะจะเป็นจุดศูนย์รวมเรื่องอาหารเลยแหละจะหลากหลายก็จะนี่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศเนาะอยู่ตามตึกอ่าสองข้างทางในเส้นถนนเส้นนี้ก็เห็นได้ว่าเปิดตามปกติละเนาะต่างจากเก่าหลายเออเห็นแบบนี้ก็อุ่นใจหน่อยนึงเนาะก็คิดจะว่าโอเคก็ดีใจเนาะที่แบบว่าหลายๆอย่างเริ่มกลับมาเปิดตามปกติแล้วหลายๆอย่างก็เริ่มมาคิดว่าอีกบ่พอเท่าใดเนาะอาจจะวิทย์ครึ่งปีนี้ไปทุกอย่างอาจจะโอเคเพราะว่าทุกคนจะห่วงในเรื่องปัญหาทุกวันนี้ก็คือเรื่องของค่าเงินบ้านเฮานี่อ่อนอีหลีเนาะข้อยอยากอ่อนอ่อนอีหลีเด้อทุกคนข้อยก็บ่เคยเห็นที่แบบว่าเรตเงินที่มันจะขนาดนี้เนาะยกตัวอย่างเนาะราคาอันเงินบาทซะเนาะอ่าเอาเงินที่เฮาลึงเคยกันดีนี่แหละ หนึ่งพัน บาทเนาะมาแลกเงินกีบปัจจุบันนี่เนาะ สี่แสน สี่แสนเกือบห้าแสนเนาะเออหนัก <laughs> คิดหนักเลยเนาะทุกคนตอนนี้มีเงินล้านหนึ่งจังซี่ไปแลกเอาเงินอัตราตามให้ได้น้อยเดียวเนาะทุกคน นี่เนาะย่างมาฮอดจุดนี้เครื่องกลางละปกตินี่เขาก็จะย่างมาเริ่มต้นมาแต่พูดเนาะถนนเส้นนั้นฮอดจุดนี้จุดเป็นเครื่องกลางจุดบริเวณนี้ นี่นับแต่จุดนี้ไปเลยเนาะทุกคนก็จะเห็นว่า มีห้านมีอย่างหลายๆอย่างเลยทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งภาพเนาะ ความคึกคื้น บรรยากาศ คึกคื้นหลายนี่ ก็คือเขาย่างมาแต่จุดนี้เนาะ นี่ ย่างโค้งมานี่ เต็มบ่ คนหลายกว่าเมื่อกี้นี่เห็นบ่ นี่แหละอันนี้ก็คืออีกหนึ่งสถานที่เนาะ ที่หลายๆคนเขาเจ้าจะมาพากันมาก็คือ นี่แหละ ยูเซ็นเตอร์พอยต์เนาะเออบ่แม่นยูสีหอมเซ็นเตอร์พอยต์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้านน้ำหวาน นี่ ย่างเลาะเดี๋ยวย่างเลาะกันเนาะแล้วค่อยมาซื้ออีกตามหลัง ย่างขาลงไปเบิ่งก่อนเนาะว่าจะมีอีหยังกินตื้ม อันที่เสียงแหบอยู่นี่บ่แม่นว่าหิวน้ำคอแห้งหยังเด้ เจ็บคอเนาะ <laughs> อาการเจ็บคอ หลายห้านเนาะห้านกระแล่ม โอ้กระแล่มแนวค่อยยาก ไปกินเย็นบ่ได้ปานใด อันนี้ห้านขายข้าวปุ้น ข้าวปุ้นมีขัวมี ปิ้งปลาหมึกนี่จะ กินนี่สุดยอดหลายเนาะ ถ้าถ้ากินให้แซ่บเนาะปิ้งอ่าปลาหมึกนี่นวดปลาหมึกนี่จะให้แซ่บนี่ต้องเป็นน้ำแจ่วเป็นสูตรของแต่ละห้านเนี่ยเขาจะมีสูตรน้ำแจ่วของแต่ละคนเนี่ยเนาะ ถามว่าห้านเฮ็ดน้ำแจ่วสูตรน้ำแจ่วแซ่บนี่มันจะแซ่บเลยเนาะเพราะว่าวิธีการในการปิ้งเนี่ยเขาเจ้าก็จะคล้ายคือกันเบิดแต่ว่ามันอยู่ที่เด็ดก็คือน้ำจิ้มเนาะอันนี้ก็ ลูกชิ้นกินเยอะเยอะเนาะ ยาวลงไปเนาะจนสุดพุ่นเนาะ อ่าหอวัฒนธรรมพุ่น อันนี้ก็จะเป็นโซน ที่เป็นลักษณะ คือห้านอ่า นั่งกินเนาะอยู่ภายด้านในนี้ อยู่ภายด้านในนี้ เป็นร้านอาหาร อยู่โซนนี้เนาะเป็นลักษณะคือเป็น หลายๆห้านแล้วเราก็สามารถซื้อมานั่งกินได้เนาะ
ร้านมะพร้าวนั่นแหละ แม่จะรอได้ร้านมะพร้าว
หมากไม้โอ้หมากลิ้น ลิ้นจี่ อ๋อ ຮ້ານອັນປີ້ງປາໝຶກกัน อ้ายอันนั้นบ่เห็นมาเนาะ อ้ายที่ข้อยจื่อได้ก็คือเลาใส่รถ Hyundai มาหั้นเนาะ บ่เห็นเว้ย ปกติเลาจอดอยู่ทางด้านเทิง ก็คือว่าแหละเนาะ เดือนหนึ่งแล้วเนาะบ่ได้มานี่ <laughs> ดูหลายอย่างกับรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไป หลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปอีหลี สุดแล้วเนาะ อ่า แถวบ้านนี้ บ้านนี้ก็จะแม่นเป็นบ้าน อ่า ถ้านี่เนาะ สุดแล้ว ทางพู้นก็จะเป็นหอวัฒนธรรมเนาะ ทางด้านลุ่ม หอวัฒ อ่า หอวัฒนธรรม กลับเนาะ กลับดีกว่า นี่เป็นร้านยาโยกิ ขนมญี่ปุ่น นี่ ร้านนี้เขาเจ้าจะขายยำ อ่า ขายยำ ขายแบบเฮ็ดอาหารทะเลเนาะ ร้านนี้ส่วนใหญ่คนจะ จะหลาย แต่ว่าเรามานี่ต้องมาไวแหน่ ค่ะ ต้องมาเอาสวยแหน่เนาะ เพราะนั่นก็คนจะเต็ม เห็นไหมเลยเนาะ ร้านนี้ หลายๆร้านเนาะ สไตล์ของอาหารก็คล้ายๆคือกัน ส่วนหลายแล้วก็จะเป็นประเภทปิ้งจี่ส่วนหลาย แล้วก็อาหารจานด่วนที่มีอยู่ในนี้เนาะ โอ้ย <coughs>
ไม่อยากไปซื้อแต่
ย่างกลับแล้วเนาะ ย่างกลับแล้ว ก็บ่รู้ว่าสิซื้ออิหยังเนาะ <laughs> มื้อนี้ เพราะว่าอาหารส่วนหลายแล้วก็จะเป็นพวกปิ้ง พวกของมัน พวกของดองนี่ เพราะว่าอาการที่ข้อยเป็นนี่ท่านหมอเพิ่นห้ามบ่ให้กินของประเภทนี้เนาะ อันนี้ยำจีน อันนี้ยำจีน ยำจีน นี่กุ้งเต้น สาวโคโยตี้ ສ່ວນຫຼາยເມນູທີ່ເຮົາເຫັນກັນກໍຈະເປັນປະເພດອາຫານປະເພດປີ້ງຫຼາຍກວ່າເນາະ ປີ້ງຈືນຈີ່ທອດສ່ວນຫຼາຍຫຼາຍກວ່າ ที่จะเห็นเป็นรูปแบบอื่น หลักๆที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทปลาหมึก นวดปลาหมึก ปิ้งนวดปลาหมึก เดี๋ยวไปซื้อ เดี๋ยวไปซื้อขนมก่อนเนาะ ซื้อขนมก่อน เพราะว่าย่างไก่มาเมื่อกี้นี่คนเต็มเลยบ่ได้แวะ เจ้าเก่า เอาเบิ่งแม่เอาอันนี้ห้าพัน อันนึงขายอันนึงละพันกีบเอาห้าห้าพัน เอาห้าพันเอาอันนี้พร้อมเด้อ
เอาตัวนั้นปนกันให้ได้ห้าพันอืมเอาปนกันค่ะ
มะเอื้อเปียงสบายเลยเอาอันนึงอันนี้แม่นข้าวปาดป่ะแม่เอาห้าพันผู้ดีเสาห้าเนาะจัดไปตอนสองห้าโอเคขอบใจเนาะนี่มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะเพิ่นแกอยู่แจนี่งานเพิ่นนะสุดแล้วเนาะทุกคน ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นทางออกที่เขาจะออกไปไซต์อีกเส้นหนึ่งที่ว่าเขาจะออกไปสนามบินสากลวัดไตก็ออกไปไซต์เส้นนั้นเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศเนาะอยู่ที่ เซ็นเตอร์พอยต์สีหอมเนาะแล้วก็ตลาดถนนคนยางเนาะเก็บภาพบรรยากาศทุกคนมาให้ทุกคนเบิ่งในปัจจุบันนี้ก็เห็นได้ว่ามีหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไปเนาะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ทุกคนเนาะฝากทุกคนติดตามตื่มว่าจะพาทุกคนไปเบิ่งการเปลี่ยนแปลงในจุดใดและก็สถานที่ท่องเที่ยวจุดใดตื่มในนครหลวงเวียงจันทน์สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเอาไว้พ้อกันใหม่ในวิดีโอถัดไปขอขอบใจนำทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมและก็ติดตามขอขอบใจทุกไลค์ขอขอบใจทุกคอมเมนต์เด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบไปเพียงเท่านี้เนาะ